เฮ้ย เมื่อคืนฉันดูหนังเรื่องยากุซ่ามาใหม่ๆ แล้วก็นึกขึ้นได้ว่ายากุซ่าจริงๆ ในญี่ปุ่นมันน่ากลัวจริงไหมนะ เหมือนในหนังไหม
อ๋อ คุณดูหนังแล้วมาสงสัยใช่ไหม ที่จริงเรื่องยาคูซ่านี่มันซับซ้อนกว่าที่หลายคนคิดนะ มันไม่ได้น่ากลัวหรือไม่น่ากลัวแบบง่ายๆ แต่มันมีหลายมิติ
หมายความว่าไง อธิบายหน่อยสิ ฉันเห็นในหนังเขาทำตัวโหดร้ายสุดๆ ฆ่าคนไม่ยั้ง แล้วก็มีการแก้แค้นกันเรื่อยเปื่อย
หนังมันเอาแต่ส่วนที่ dramatic มาแสดงใช่ไหม ยาคูซ่าจริงๆ ในปัจจุบันนี่ไม่ได้โหดร้ายแบบนั้นหรอก พวกเขาดำเนินธุรกิจที่ถูกกฎหมายเป็นส่วนใหญ่แล้ว อย่างเช่น อสังหาริมทรัพย์ ก่อสร้าง หรือแม้แต่การบันเทิง
จริงเหรอ แล้วทำไมเขาถึงเรียกว่าแก๊งล่ะ ถ้าทำธุรกิจถูกกฎหมาย
นั่นแหละที่น่าสนใจ ยาคูซ่าในญี่ปุ่นมันมีสถานะที่พิเศษมาก พวกเขาไม่ได้ซ่อนตัว แต่ดำเนินกิจการอย่างเปิดเผย มีสำนักงานถูกกฎหมาย มีนามบัตร แม้แต่เว็บไซต์ด้วย รัฐบาลญี่ปุ่นรู้ว่าพวกเขาอยู่ไหนทำอะไร
แปลกจัง แล้วตำรวจไม่จับหรอ
จับในเรื่องที่ผิดกฎหมายนะ แต่การมีอยู่ของยาคูซ่าเองไม่ผิดกฎหมาย มันเหมือนกับว่ารัฐบาลญี่ปุ่นเลือกที่จะควบคุมมากกว่าขจัด เพราะถ้าปราบปรามหมด อาชญากรรมอาจจะกระจัดกระจายไปทั่ว แต่ถ้าให้มีองค์กรใหญ่ๆเป็นศูนย์กลางจะควบคุมได้ง่ายกว่า
ฟังดูสมเหตุสมผลนะ แล้วพวกเขาทำอะไรบ้างในปัจจุบัน ยังมีเรื่องของการเก็บค่าป่วยการหรือข่มขู่คนไหม
มีครับ แต่น้อยลงเยอะแล้ว เพราะรัฐบาลญี่ปุ่นออกกฎหมายเข้มงวดขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะบริยคุดัน Countermeasures Law ที่ทำให้ธุรกิจหลายอย่างที่ยักคุซ่าเคยทำเป็นเรื่องผิดกฎหมาย แล้วก็มีการตัดการเงินของเขา
การตัดการเงินคือไง
ธนาคารไม่ให้เปิดบัญชี บริษัทประกันไม่ให้ทำประกัน ร้านค้าปฏิเสธที่จะขายของ แม้แต่การเช่าบ้านก็ยาก ทำให้สมาชิกยาคูซ่าใช้ชีวิตยากขึ้นมาก
โห รุนแรงจัง แล้วพวกเขาตอบสนองยังไง
หลายกลุ่มเปลี่ยนไปทำธุรกิจถูกกฎหมายมากขึ้น บางกลุ่มก็ยุบไป สมาชิกลดลงเรื่อยๆ จากจุดสูงสุดที่เคยมีประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น คน ตอนนี้เหลือแค่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น คนเท่านั้น
ลดลงเยอะมาก แล้วสาเหตุอื่นๆ มีไหม นอกจากกฎหมาย
มีครับ สังคมญี่ปุ่นเปลี่ยนไปด้วย คนรุ่นใหม่ไม่ค่อยสนใจวัฒนธรรมแบบเก่าๆ แล้วก็เศรษฐกิจดีขึ้น คนก็มีทางเลือกในการหาเลี้ยงชีพมากขึ้น ไม่จำเป็นต้องเข้ามาในโลกแห่งนี้ เอาจริงๆ
ยาคูซ่าเกิดขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย ฉันไม่เคยรู้เรื่องประวัติศาสตร์
เรื่องนี้น่าสนใจมาก ยาคูซ่าเริ่มต้นจากยุคเอโดะ ประมาณศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตอนนั้นมีกลุ่มคนที่เรียกว่าบัคุโตะ คือพวกนักพนัน กับเตคิยะ คือพ่อค้าเร่แผงลอย
แล้วมันกลายเป็นแก๊งได้ไง
พวกนี้ต้องปกป้องธุรกิจของตัวเองจากกลุ่มอื่น เลยรวมตัวกันเป็นกลุ่ม มีหัวหน้า มีกฎเกณฑ์ แล้วก็ช่วยเหลือกันและกัน บางครั้งรัฐบาลยังใช้พวกเขาช่วยรักษาความสงบเฉพาะกิจด้วย
อ้าว มีประโยชน์ด้วยเหรอ
ใช่ครับ โดยเฉพาะหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นระส่ำระสาย ยาคูซ่าช่วยรักษาความสงบในพื้นที่ของตัวเอง ช่วยแจกจ่ายอาหาร ช่วยสร้างเศรษฐกิจท้องถิ่น รัฐบาลจึงปล่อยให้อยู่ได้
ฟังแล้วเหมือนพวกเขาไม่ได้เลวร้ายเสมอไปนะ
ถูกต้องครับ ยาคูซ่ามีหลักการที่เรียกว่านิงเคียวโด หรือหนทางของอัศวิน เน้นเรื่องเกียรติ ความภักดี การปกป้องคนอ่อนแอ ไม่ทำร้ายผู้บริสุทธิ์ แต่ปัญหาคือในความเป็นจริงหลักการเหล่านี้ไม่ได้ถูกปฏิบัติเสมอไป
แล้วตอนนี้เขายังยึดหลักการเหล่านี้ไหม
บางกลุ่มยังยึด แต่บางกลุ่มก็เปลี่ยนไปแล้ว โดยเฉพาะกลุ่มเล็กๆ ที่แยกออกมา อาจจะไม่ค่อยสนใจเรื่องประเพณีหรือจริยธรรมแบบเดิม
พูดถึงกลุ่มต่างๆ ยาคูซ่ามีกี่กลุ่มกันเนี่ย แล้วใหญ่แค่ไหน
กลุ่มใหญ่ที่สุดคือยามาคุชิกุมิ มีสมาชิกประมาณ แปดพัน ถึง หมื่น คน ถือว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีรายได้ปีละหลายพันล้านดอลลาร์
เยอะมาก แล้วกลุ่มอื่นล่ะ
กลุ่มใหญ่อันดับสองคือซูมิโยชิไค มีสมาชิกประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน คน แล้วก็อินากาวะไคประมาณ สามพัน คน รวมแล้ว สาม กลุ่มนี้ครอบคลุมสมาชิกยากุซ่าในญี่ปุ่นประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วเขาทำธุรกิจอะไรบ้างในปัจจุบัน นอกจากที่คุณบอกไปแล้ว
มีหลายอย่างเลย การเงิน เช่น ให้กู้เงินดอกเบี้ยสูง การพนัน ปาจิงโก้ อุตสาหกรรมบันเทิง ไนท์คลับ บาร์ แล้วก็ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ก่อสร้าง ขนส่ง บางกลุ่มยังเข้าไปในธุรกิจไอทีด้วย
ไอทีด้วยเหรอ ทันสมัยจัง
ใช่ครับ พวกเขาปรับตัวตามยุคสมัย บางกลุ่มมีเว็บไซต์ มีการตลาดออนไลน์ แม้แต่การฟอกเงินก็ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ แต่ที่น่าสนใจคือ บางกลุ่มเขาทำ ซี เอส อาร์ ด้วยนะ
ซี เอส อาร์ คืออะไร
Corporate Social Responsibility หรือความรับผิดชอบต่อสังคม เช่น บริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัย จัดงานเทศกาลให้ชุมชน ทำความสะอาดถนน บางครั้งยังช่วยผู้สูงอายุด้วย